สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นการสอนการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านมือถือ โดยเราจะสามารถเล่นเน็ตบน พี ซี และอุปกรณ์ที่ใช้ Wi-Fi ได้นะครับ ก่อนอื่นผมจะขอใช้มือถือ ทรู Smart ที่มีราคาถูกและสามารถทำการ tethering ได้นะครับ ท่านสามารถเช็คดูสเปคเครื่องก่อนที่จะซื้อได้นะฮะว่า support ยู เอส บี tethering หรือไม่ หลังจากที่ได้เครื่องมาแล้วผมก็จะสมัครแพ็กเกจเสริมอินเทอร์เน็ตผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เพื่อให้สามารถเล่นเน็ตได้โดยที่ไม่เปลืองตังค์มากเกินไป และสามารถควบคุมงบประมาณได้ด้วยนะครับ หลังจากเสียบสาย ยู เอส บี เข้ากับ พี ซี แล้ว จากนั้นเราก็จะเปิดมือถือเลือกการตั้งค่าและกดที่เพิ่มเติม กดที่การปล่อยสัญญาณและ Hotspot ครับ ติ๊กถูกที่ปล่อยสัญญาณผ่าน ยู เอส บี และคลิกที่ Wi-Fi Hotspot คลิกที่ตั้งค่า Wi-Fi Hotspot ครับ ใส่ชื่อเครือข่ายที่ต้องการ พร้อมกับตั้งรหัสผ่านแล้วก็กดบันทึกครับ บน พี ซี ของคุณจะปรากฏเครื่องหมายว่ามีการเชื่อมต่อแล้ว แล้วก็สามารถใช้เว็บเบราว์เซอร์เล่นอินเทอร์เน็ตได้เลยครับ รวมถึงสามารถต่อ Wi-Fi เข้ากับอุปกรณ์อื่นได้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ